ดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ การปฏิบัติแบบเคร่งกับการปฏิบัติแบบเบา การปฏิบัติแบบเบาๆ เหมาะสมกับคนที่มีจริตแบบใดบ้าง เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสถึงเรื่องนี้ไว้ว่า จริงๆ แต่ละจริตก็สลับกันเคร่งและเบาได้ เพราะอารมณ์ของเราของเพราะอารมณ์ของเรานั้นสภาวะของเราบ้าง มันไม่เที่ยงจะเลือกอะไรตายตัวก็ไม่ได้ เพราะธรรมะเป็นอนัตตาจะเป็นตัวเป็นตนแบบเดิม เที่ยงแท้ที่จะเลือกเอาว่าเราจะต้องแบบนี้แบบนั้นเท่านั้นแบบนี้ก็ไม่ได้ หรือแม้แต่คำว่าจริตบางทีคนคนเดียวก็มีหลากหลายจริตเช่นเดียวกัน เช่นคนโทสะจริตบ้าง บางทีก็ใจดีขึ้นมา หรือบางคนมีศรัทธาจริตบ้าง เกิดสงสัยถกเกิดสงสัย ถกคิดขึ้นมาก็มี ดังนั้นมันไม่เที่ยง เคร่งได้ก็เบาได้ ไม่ให้กิเลสตายใจ ดังนั้นทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเรา ที่จะคอยรู้สังเกตดูสิ่งที่เหมาะสมในแต่ละขณะขณะตรงนี้มันเป็นเรื่องของธรรมวิจยะ เป็นเรื่องของการคัดเฟ้นธรรมะที่สอดคล้องกับสภาพธรรม สภาวะธรรมที่เป็นปัจจุบัน ดังนั้นมันก็ต้อง อาศัยการสังเกตดูเอา ไม่มีใครที่จะรู้จักตัวเอง รู้จักกิเลสภายในของตัวเองได้ดีเท่าตัวเรา ดังนั้นเราจะต้องแยบคายให้มากๆ ใช้ปัญญาในการปฏิบัติให้มากๆ ไม่เลือกว่าจริตอะไร และไม่ตายตัวกับอะไรทั้งนั้น จึงจะเป็นไปในทางที่เหมาะสมที่สุด จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ หรือสามารถเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ ใครมีคำถามติดขัดตรงไหนเกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็ส่งคำถามมาได้โดยมีพี่มินเป็นผู้ตอบเองค่ะ และขออนุญาตเชิญชวนมาร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ บูชาได้พลังดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดา พลังงานดีๆต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรม ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของเรา และการบูชานั้นค่าครูจะกลายเป็นทรัพย์ของเทวดา เทวดาจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดการสร้างบุญบารมีไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้น และเมื่อเทวดาได้สร้างบุญแล้วบุญจะสำเร็จเป็นบุญญาฤทธิ์ฉับพลัน เกิดขึ้นกับเทวดาทันที เทวดาจะได้มีอานุภาพมากขึ้น และกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาได้ทันทีนะคะ ก็จึงขอฝากไว้ด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะ จะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการกตัญญูถวายโอกาสกลับให้เสด็จพ่อองค์เพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดาได้มีโอกาสสร้างทานกุศลของท่านด้วยการผ่านการบูชาค่ะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ